ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับ และเรามาอยู่ใน map 99 คืนในป่าครับ เบนเทส <coughs> คนเดียว คนเดียวจะรอดไหมไปดู เอาชีวิตรอด 99 วัน การค้นหาผู้หายไปเด็กๆ แป๊บนึงนะครับ ขอเพิ่มแสงก่อน โอเค เข้าได้แล้ว รู้แล้วต้องไปตัดไม้อ่ะ เล่นเป็น ทำไมมันสับยากจังเลย ใครเอาไป จับกระต่ายมากินได้ไหม ตายมานี่หน่อย เอาไปแล้ว จากกระไม้คาบอ่ะ เฮ้ยมันเข้าไปอีกแล้ว ล่อหน้าล่อตาเหลือเกิน สับกระต่าย ไปไหนแล้วอะ มันสนไฟอะสับกระต่ายกัน ว้าวเนื้อกระต่าย เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ แล้วเราก็มาตัดไม้อีกแล้ว ไฟจะหมดแล้ว เล่นคนเดียวเล่นยาก จริงๆนะเล่นยากนะ เดี๋ยวเรียกเพื่อนมาดีกว่า เผา แป๊บ เอาอีกแยะ โอ้ยลืม มันชอบแบบเนี้ย งำ ลืมปรุงตลอดเลย มาแล้วกลางคืน อันนี้ขอไปตัดไม้ก่อนได้ไหม ตัดไม้ก่อน ขอตัดไม้ก่อนคืนนี้ขอตัดไม้ก่อนเดี๋ยวรีบตัดรีบตัดดิ รีบตัดรีบตัด น่ากลัวมาก สถานีไหนเนี่ย นี่เผา อุ๊ยน่ากลัว เล่นยากจัดอะเล่นคนเดียวอะ เล่นหลายคนน่าจะง่ายกว่านี้ เฮ้ยเร็วรีบรีบเช้าดิ ไปตัดไม้ ไปไหนแล้ว ว้ายน่ากลัว โอ้โหต้องกลัวด้วยนะ กลัวไหมต้องกลัวไหม ไม่จำเป็นนะไม่กลัวนะ เฮ้ยเร็วรีบๆเช้า เฮ้ยไฟจะหมดแล้ว เล่นคนเดียวด้วย เพื่อนก็ไม่มา เร็วเช้าเช้าดิ เช้าเช้าแล้ว สับไม้แป๊บ ตื่นเช้ามาก็สับไม้เลย ปลูกเลย อะไร ก็ผ่านนี้ใหม่อีกแล้ว เขา ไปหากระต่ายกินได้ไหม กินแครอทไปก่อนช่วงนี้ เดี๋ยว ก็เก็บแครอทบางอันไว้ได้ไหม เออเก็บไว้เก็บไว้ เอาอีกแล้วจะหมดอีกแล้ว สับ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  สับเป็นหมูเลย แต่นี่ต้นไม้ โอ้ยตอนนั้นเล่น5 คนเล่นง่ายกว่านี้ ไม้อยู่ไหนเนี่ย สงสัยต้องกินแครอทที่เก็บไว้แล้ว อุ้ย งำ งำ โบยเอาอีกแล้ว อย่างน้อยก็เราก็มีไฟอะ เผาเผาเผา ก็เก็บไว้โอเค ไว้ก่อน น่าจะเลยนะ เท้าก็ตาย เดี๋ยวอยากได้ขวานใหม่พอดี ขวานเก่ามันกากแล้วอะ ตอนนี้กวางอยู่ไหน มา จะสับให้ตายเลย เอ้ยไปดูมันจะหมดแล้ว รีบเช้านี้มันจะหมดแล้ว ก็ยังไม่ได้อยู่ขนาดนั้นอะ ไม่กล้าไปสับกระต่ายหรือสับไม้เลยตอนนี้ มีใครทำอะไรอะ ตายแน่ ตายแน่ เล่นหลายคนดีกว่าเยอะ ทำไมหน้ามันดูแก่ๆเนี่ย อ๋อ เนื้อกระต่ายก็หล่น โอ้ย รู้งี้ไปเล่นปลูกสวนดีกว่า ดีกว่าเยอะ กลับไปหน้าล็อบบี้แล้วนี่ กลับไปหน้าล็อบบี้แล้วนี่ กลับไปหน้าล็อบบี้ โอ้ย เล่นคนเดียวไม่ได้ งั้นต้องเล่นหลายคน มีใครจะสร้างไหม สร้างแล้วเดี๋ยวเข้าด้วย เล่นคนเดียวเล่นยากมาก ไปมากสุดก็แค่ 9 วันอะ เพื่อเรียกออกก่อน โอเค ออกด้วย โอ้ ได้เวลา ต่อไปค่อยสิแปลงร่าง ไปเล่นปลูกสวนดีกว่า หลิงกังโกเลโกเลโกเลวะ ส่วนผมก็กากๆนะ เพิ่งเริ่มเล่นตอนบ่ายอะ กี่โมงละ 6 โมงแล้ว What the เร็วจัง หลิงกังโกเลโกเลโกเลวะ ชาลิง รีบเข้าเลย ลิงกังโกเลโกเลโกเลวัชชาลิงกังโกลิงกังโก ลิงกังโกเลโกเลโกเลวัชชาลิง ทำไมมันเร็วจังเลย แป๊บเดียวจะ 2500 แล้ว โอเค เข้าได้แล้ว ลิงกังโกเลโกเลโกเลวัชชาลิง หยุดไว้ก่อนเพิ่มแสง โอเค ก็มาแล้ว นกยูง นกยูงกับหมาเพื่อนให้มา ไม่ได้ได้ฟรีนะ โอ้ มันช่างจ้าซะเหลือเกิน บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ไหมล่ะ เต็ม แตงโมไม่ได้เก็บเลย ไม่น่าเลย โอ๊ย ไม่ กูเพิ่งเก็บแตงโม ไม่ให้ จะซื้อ เห็นตังค์ 3 ล้านไหม เพื่อนให้ดอกอะไรมาไม่รู้ แล้วก็เอาไปขายอะ รวย เก็บแตงโม แตงโม แตงโมลูกโตๆ ใหญ่ๆ แตงโม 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 อันไหนใหญ่สุดนี่ อันนี้ใหญ่ ช่างมันอะ จะขายทั้งหมดอะ เฮ้ย ดูลุงดีกว่า ลุงมีอะไรขายบ้าง เออ ลุงขี้งกอะ ลุงเอาไปให้หลานตัวเองหรือเปล่าเนี่ย ทำไมลุงขี้งกขนาดนี้เนี่ย มีอยู่ 3 ล้านเนี่ยลุง <coughs> เออ คนไทยนะ อะไรกันแล้ว อ่านไม่ออก ใช่ น่าจะเป็นคนไทยนะ แต่พิมพ์แปลกๆ เออ อยากขโมยเหลือเกิน เฮ้ย เม่น กี่เม่นใช่ไหม อะไรอ่ะ เม่นจริงด้วย ไอ้ฝั่งนู้นมีอะไรขายอะ เอาอีกแล้ว ทุกคนอาจจะเห็นแสงสว่างนะ แต่ตอนนี้โทรศัพท์ผมมันเป็นอะไรไม่รู้ ไฟอ่อนๆ เดี๋ยวก็สว่าง เดี๋ยวก็มืด มาแล้ว มาแล้ว ซื้อไข่ ไข่กี่บาทอะ 25 ล้าน 50 ล้าน โอ้ กลับบ้านไปนอนดีกว่า เออ อย่างนี้แหละ เออ โอ้ย ไข่โคตรแพง โอเค มีแค่บลูเบอร์รี่ มีออกโตปูซินี ทำไมลุงไม่เพิ่มสต็อก 36 บาท โอ้ ลุงมีอะไรแพงไหมในร้านลุงอะ อะไรอะ 4,000 ซื้อมาหน่อย สามอัน โอเค ไข่เปล่า ปลูกด้วยกัน อะไรอะ อ๋อ เมล็ดแครอทของน้องหมา ลุงมีอะไรลุงเอาไหม โอ้ เอาตังค์มา38 บาทก็ยังจะเอาเนาะ ก็ต้องเอาอยู่แล้วดิลุงช่วงนี้เงินหายากเลย โอ้ยดูแครอทดิ เอ้า เอ้า อะไรวะ เนี่ยลุงกี่บาท ดีกว่าเมื่อกี้ โอ้ ทำไมเสียงของเรามันคุ้นๆเนี่ย ปีนได้ไหม มันทำอะไรได้อะ มองอะไรเพื่อนไม่เคยเห็นนกยูงกับหมา เพื่อนเคยบอกว่าจะเอาหมาคืนแต่ว่าเราไม่ให้ โคตรเหลี่ยม อะไรไม่เคยเห็นนกยูง นกยูงทำอะไรได้ ฟ้าผ่าบลูเบอร์รี่เหรอ ไปฟ้าผ่าบลูเบอร์รี่หน่อย เอาไปเพื่อนให้ เพื่อนให้อยู่ดึงๆดิเพื่อน ให้อยู่ดึงๆ เอาไหมนี่ อยู่ดึงๆเพื่อนจะเอาไหม ไม่เอาลุงอันนี้กี่บาท แค่อันนี้ยังดีกว่าแครอทอีก ฝนตกฟ้าผ่า เอาอีกแล้ว ได้แครอท ไม่ได้แครอทมาจากหมาเลยเพื่อน เป็ด เป็ด ก็ว่าทำไมนายวิ่งเร็ว อะไรเนี่ยบลูเบอร์รี่นี่ออกโตปูซีนี่ ไปได้ไงอิตาเลียนเบรอทล็อกประตูเนี่ย ทุกคนได้ยินเสียงพัดลมไหมอะ เสียงพัดลมดังนะ เออมันก็อยู่ไกลอยู่นะพัดลมอะ หยุดได้ยัง ปีนเลย สูงมาก ปีนนะ ปีนนะ ใครมันตดเนี่ย อะ เดี๋ยว ไม่ได้ยืนบนนี้ไม่ใช่เหรอ นี่ก็ต่ออีก สูงมาก โอ้ ต้นไผ่อะไรเนี่ย โคตรสูง จริงมันก็สูงแค่นี้แหละ ทำไมน้องไม่ยอมโตอะ เก็บน้องไม่ได้เลย เก็บบลูเบอร์รี่ เอาสตรอเบอร์รี่ ทีละอันนะลุง ทีละอัน 18 บาท แล้วลุงอันนี้กี่บาท ก็สูงว่ะ 7,000 โอเค ก็ดีกว่าอันนี้นะ ได้ เก็บต้นสูงได้ด้วย เดี๋ยวเราก็ปีน อันนี้ คาปิบาร่า คาปิบาร่า เฮ้ย อะไรอ่ะ หมาน้อยให้อะไรมา แครอทอีกแล้ว ลุง อันเนี้ย ทำไมชอบเอา ลุงน่าจะบอกว่า ลุงน่าจะกินบลูเบอร์รี่จนลุงเบื่อแล้ว กี่บาทลุง 7,000 ลุงมีอะไรขายไหม แบบแพงๆ อ่ะ ราคาละ 3 ล้านอ่ะ Candy Blossom อ่ะ มีไหม แก้วมังกร ไม่หมดสต็อก เฮ้ยลุง ทำไมลุงไม่ยอมขาย ลุงขี้งกว่ะ เอาไปเติมบ้านตัวเองหมดแล้วมั้ง ก็สูงอยู่นะ อะไรอ่ะ อีเวนต์อะไรเนี่ย ไม่เคยเล่นอะ อะไรวะ โห แสบตามาก ลุง ลุง รีบเอาไปมาลุง ไป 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 ทัน โอเค ไป ไปบ้าน ไปบ้าน เฮ้ย แครอททราย บลูเบอร์รี่ทราย โอ้ ไม่น่าถูกเลย น่าจะดีกว่าปกติ ไปลุงขาย ทะเลทรายเลย 54 บาท โอ้ ทำไร เฮ้ย หมาดอย หมาดอย หมาดอยจะให้เราแล้ว ในคลิป 21 วิอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ คือผมแสบตา โอเค คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อน เอ้ย คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย